ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือพันธุ์อะไรกันแน่ แต่ที่ชาวบ้านแถวจังหวัดอุดรนะครับ เขาเรียกว่ามันอีดอนะครับ หรือว่าเกษตรอีดอนะครับ พันธุ์นี้นะครับก็ชื่อนี้ไม่ไม่ใช่พันธุ์รับรองของกรมวิชาการการเกษตรนะครับ แต่ผมเห็นว่าแถวนู้นเขาปลูกแล้ว หัวใหญ่มาก ผมก็เลยเอามาลองปลูกที่ ภาคตะวันตกนะครับ แถวแถวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของต้นมันพันธุ์นี้นะครับ ครับลืมบอกไปว่าพันธุ์นี้นะครับ ต้นนี้ก็อายุได้หนึ่งปีพอดีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของพันธุ์นี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดของเขานะครับ ยอดของเขาจะเขียวๆอมม่วงนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนขนตาจะยาวๆนะครับ ก้านใบของเขาจะเขียวนะครับ เป็นสีเขียว ครับ ส่วนใบก็จะเป็นใบแหลมนะครับ จะออกอวบๆนิดๆนะครับ ส่วนลำต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะออกน้ำตาลนะครับ นี้ เดี๋ยวเรามาดูหัวกันนะว่าเขาจะเป็นไงครับสำหรับมันอายุหนึ่งปีนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ เขาก็ได้อายุหนึ่งปีพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหัวกันครับ คนที่เขาขายพันธุ์นี้มาเขาบอกว่าแป้งสูงมากครับ สามสิบอัพ แต่ผมก็เพิ่งทดลองปีแรกครับ แต่ผมรู้สึกว่าเอามาปลูกแถวนี้ มันจะเป็นรากนะครับ ไม่ไม่ค่อยเป็นหัวนะครับ เท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับ ใครที่มีข้อมูลดีๆก็สามารถช่วยกันแชร์ประสบการณ์ได้นะครับ อันนี้หนึ่ง ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้าง ดินแห้งมากเลยครับ ครับก็ หัวก็ประมาณสามนิ้วเองนะครับ ก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ พันนี้ผมซื้อมาหนึ่งท่อนนะครับ ก็ตกประมาณท่อนละสี่บาทนะครับ ก็คืออยากทดลองนะครับ ซึ่งผมว่ามันแพงมากนะครับ แต่รูปที่เขาเอาลงนะครับ ก็หัวใหญ่มาก ซึ่งเขาบอกว่าเป็นมันที่ลงหัวเร็วนะครับ อายุแค่หกเดือนก็ขุดขายได้ครับ แต่ เท่าที่เห็นก็ เป็นจะไม่ไม่ค่อยจริงนะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่เห็นพันธุ์มันใหญ่ๆเขามาโฆษณาขายก็ ควรคิดให้ดีก่อนนะครับ ว่ามันคือพันธุ์อะไรกันแน่ มันอาจดีจริงนะครับสำหรับ ที่อีกพื้นที่หนึ่งแต่พอมาที่ไร่ของเรามันอาจไม่ดีอย่างที่คิดนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ อายุหนึ่งปีสำหรับผมถือว่าหัวเล็กครับ ครับก็คลิปนี้ครับก็สำหรับเกษตรอีดอนะครับ ใครที่อยากปลูกนะครับก็ ครับลองดูครับ ครับ ขอบคุณครับ